สวัสดีครับเดี๋ยวไปดูความเป็นอยู่ของหนุ่มคนเมื่อวานนะครับสุดท้ายผมก็ให้โอกาสนะครับสงสาร ให้ที่พักพิง ให้ที่อาศัยให้ที่กินที่อยู่นะครับเนาะ ที่ว่ามาจากสมุทรปราการที่ว่ามีปัญหานะครับ มานั่งคิดเมื่อวานอีกทีแล้วถ้าจะให้กลับมืดๆก็ไม่ส่งไม่รู้จะส่งมันไปไหนอีกก็เลยสงสารผมเพิ่งเดินทางมาถึงตอนบ่ายครับ เดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่าตัดหญ้าอยู่ เอาน้ำไปให้ ไปเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องมันหน่อยให้กำลังใจมันหน่อย นะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับกับ ทุกวันนี้มีข่าวมีแต่เรื่องเครียดๆนะครับ ผมก็ยังยึดมั่นว่า ความรักความสามัคคี การให้กำลังใจกันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถือเป็นเรื่องดี ที่ควรจะมีในสังคมไทยนะครับเนาะ นี่ครับนั่งตัดหญ้าอยู่นั่นก็คือ คนหนุ่มที่มาเมื่อวานนี้นะครับกล้องหันไปนู้นครับ ก็คือน้องที่มาจากสมุทรปราการที่บอกว่ามีปัญหาชีวิตมาที่ไปหาลุงโทนี่ แล้วก็ เดินทางต่อมายังผมนะครับมาตอนเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆสุดท้ายผมก็ให้โอกาสเขาครับไปเดี๋ยวไปพูดคุยเขาเดี๋ยวเอาน้ำเย็นๆให้กินสักขวดหน่อย ความรักความสามัคคีนะครับเน้นย้ำนะครับความรักความสามัคคีควรมีให้แก่กันนะครับ สวัสดีเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี เฮ้ยพี่ยังไม่รู้จักชื่อเล่นเองว่าลืมว่ะชื่อเล่นพี่
ชื่อคิมคิมครับคิมคิม
ฮะ
คิมครับคิม
เอาน้ำ
ขอบคุณมากพี่
เป็นไงนอนหลับสบายไหมเมื่อคืน
เมื่อคืนก็หลับหลับตื่นตื่นนะพี่ช่วงวันแรก
ฮะ
หลับหลับตื่นตื่น
เราตื่น
ตื่นเต้นเจอพี่นี่แหละ รับผมเข้าทำงานเนี่ยแหละ
มานั่ง
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณพี่หรอก กูก็ให้โอกาสคน มาเยอะแยะอยู่ที่ว่าใครจะได้จะรักษาโอกาสหรือไม่อย่างไรเนาะ
ครับผม
ตั้งตัวตั้งหลักได้ค่อยเดินทาง
ครับ
ตอนนี้ยังตั้งหลักไม่ได้ ส่วนไอ้หนุ่มพนามันยังอยู่นะครับ <laughs> ยังได้รับโอกาสจากผมนะครับไอ้ออฟพนา นะครับตอนนี้กับเผาปลาอย่างไกลอยู่ร้านจอนนี่แซบนะครับผ่านมาอุบลแวะมาให้กำลังใจผมนะครับเด้อพี่น้องครับผ่านมาอุบลมาทานข้าวร้านจอนนี่แซบหรือจะมาเที่ยวทุ่งนาผมแต่ร้านกาแฟที่นี่ผมปิดแล้วนะครับไม้ไผ่มันผุนะครับ หรือจะไปทานไปพักโรงแรมผมรีสอร์ทผมอยู่ที่อำเภอสิรินธรนะครับ ก็ กำลังใจมีให้กันครับคนไทยด้วยกัน เห็นควรที่จะผมควรที่จะเอา ความ มีน้ำใจความรักความสามัคคีเป็นแบบอย่างที่นี้ให้กับสังคมยิ่งชั่วโมงนี้มีแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเนาะปวดหัว เห็นแล้วปวดหัวนะครับ แต่อย่างนี้ มานั่งคุยกับพี่แต่พี่ถามหน่อยไอ้มาดิแป๊บนึง
ครับผม
เมื่อวานที่เองเล่าอะไรอ่ะพี่ยังไม่ได้ใจจับใจความอะไรเนาะ พี่ก็เลยมีเวลาเมื่อตอนสัก3 ชั่วโมงที่แล้วพี่มีเวลาว่างไปไล่ดูคอมเมนต์เฮ้ยคนคอมเมนต์มึงเยอะมากเลย
ใช่ มีทั้งเข้าใจกับไม่เข้าใจ
มึงอยากพูดอะไรมึงพูดดิเขาบอกว่ามึงเหลี่ยมดูทรงมึงเหลี่ยมเยอะนะเขาบอกว่าดูท่าทางมึงเนี่ย คนเหมือนกับคนนั่นนะ ครับลูกเยี่ยมก่อนนะลูกพ่อถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับครับ
ผมไม่มีอะไรครับที่ผมมาเนี่ยคือจุดประสงค์คือต้องการมาที่พักใจต้องการที่จะมาทำงานที่นี่ตั้งใจแล้วว่าจะมา
เดินมาเนี่ยเดินมาคุยกล้องชัดไหม ว่าอะไรยังมีอะไรพูดเนาะ
ตั้งใจที่มาทำงานกับพี่
ถอดหมวกหน่อยถอดหมวกหน่อย
ตัดผมสั้นหน่อยพี่โอเค นะครับ ก็คือ ผมตั้งใจแล้วจะมาที่นี่กะว่าจะอยู่กับพี่สักพักนึงก่อนแล้วพอตั้งตัวได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ก็คือพี่รับน้ำใจผมก็ขอบคุณมากครับ
แล้วส่วนเรื่องราวอะไรต่างๆเห็นว่ามึงโผล่ไปหาลุงโทนี่ไปหาคนกรุงเทพด้วยเหรอ
ใช่ผมไปคือตั้ง
มึงแสดงว่ามึงไปหาคนที่เขามีผู้ติดตามจำนวนมากเยอะแยะเลยมึงไปหาหลายคนเลยเหรอ
ใช่คือตั้งใจที่ว่าออกจากตรงส่วนนี้ที่เรือนจำเนี่ยแล้วว่ากะจะไปเลยคิดไปตั้งนานแล้วคิดมา1 เดือนแล้ว ว่าจะไปหาว่าอยากจะทำงานจริงๆ แต่ตอนที่ผมจะไปเนี่ยผมอดหลับอดนอนมา2 คืน พอผมเดินจากคลองด่านนะครับ
อืม
100 กิโล
อืม
กลับบ้านบางนา
อืม
มันเหนื่อยมากแล้วเสร็จผมก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์อีกเพื่อที่จะไปเพชรบูรณ์
อืม
มันก็เลยเหนื่อย แล้วเรื่องที่ว่าให้เงินผม600 บาทนะครับอันนี้คือเรื่องจริง เสร็จปุ๊บเงินส่วนนั้นน่ะผมมาจากจังหวัดอุทัยต่ออีกทีหนึ่งครับ ไปหาแม่เมีย แต่ตามที่ก็บอกว่าไม่ผมไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเพราะที่ว่าผมเหลี่ยมจัด ที่ว่าจะไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย น้องเหมือนจะเอ้ยไปหาพี่จอนนี่หรือเปล่าแต่ผมยังไม่ได้ไป พออุทัยปุ๊บผมก็กลับมาบ้าน ได้ประมาณ2 วัน 4 วันก็ผมก็นอนป่วย พอ4 วันปุ๊บ ผมก็เก็บของในบ้านอ่ะพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยของพี่เป็นดัมเบลอะครับชั่งกิโลขายเลยได้เงินประมาณ2,000ผมก็เดินทางมาที่นี่ ไม่ได้เอาเงินจากของคนกรุงเทพเดินทางมาหาพี่ เป็นงานส่วนของผมเอง ตามคลิปนะแล้วมีคอมเมนต์ด้วย
พี่ไม่รู้หรอกว่ามึงมีเรื่องอะไรอะไรกู
แล้วก็ในคอมเมนต์เห็นบอกว่า
ไปเล่นกันที่นู่นกันลูกไป
ในคอมเมนต์เห็นบอกว่า <coughs> เห็นผมบอกว่าลุงโทนี่รู้ทรงผมว่าผมเป็นสืบสายสืบอะไรเงี้ยไม่ใช่ ผมพูดหมายความว่าคนในคอมเมนต์พูดว่าผมเป็นสายสืบเป็นสืบ ทำนองนั้น อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงที่ผมพูดไปนะครับผมขอแก้ก่อนผมก็ตามดูอยู่เหมือนกันครับ
<laughs> มึงนี่มึงเป็นใครกูยังไม่รู้เลย <laughs> มึงกูก็งงไปหมดแต่รู้แต่ว่ากูมีน้ำใจมึงนะเว้ย
ขอบคุณพี่
กูมีน้ำใจให้มึงนะ
ครับผม
มึงได้มานอนบ้านกูแล้วนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้กินข้าวกูแล้วนะ
ครับ
แต่ยังไงวันนี้ไม่มีอะไรพี่มาให้กำลังใจนะ ตั้งใจทำงานอันไหนที่พอช่วยได้ก็ช่วยไปมันจริงๆมันไม่มีงานหลักเป็นหลักเป็นอะไรหรอกเป็นที่นี่ทุ่งนา
ครับ ใช่ครับ
มันไม่ได้รับใครทั้งสิ้น
ครับ
แต่มึงมากลางค่ำกลางคืน กูก็ไม่รู้จะให้มึงไปไหน กูก็ให้มึงนอนทุ่งนากูนี่ก็ตื่นเช้ามาก็มีข้าวให้กินให้ข้าวกิน
ครับ
มีอันไหนที่พอช่วยได้หยิบจับได้ก็ทำถึงไม่ทำก็ไม่เป็นไรแล้วแต่มึงอยู่ได้ก็อยู่นะ
ผมเต็มใจทำครับพี่
อยู่ไม่ได้ก็ไปเพราะทุ่งนาแห่งนี้กูต้อนรับคนอยู่ตลอดแหละ
ครับ
ใช่ว่าจะเลี้ยงได้ อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไปแค่นั้นเอง
ครับ
มันไม่มีหลักการอะไรมากมายนี่ครับก็ชายหนุ่มเมื่อวานชื่อเล่นชื่ออะไรนะลืมอยู่แล้ว
คิมครับคิม
ไอ้คิมเนาะ
ครับผม
จากสมุทรปราการ จากสมุทรปราการนะครับที่เดินทางมา หาผมเมื่อคืนวานนี้นะครับ หลายคนก็คงจะคิดว่าจะได้รับโอกาสจากผมหรือไม่สุดท้ายผมก็ให้โอกาสครับโอกาสตรงจุดนี้ก็คือให้ที่พักใจ ให้ที่พักใจให้เขาที่พักสมองก่อนที่ให้เขาได้โบยบินไปตามทางของเขานะครับอย่างน้อยๆก็เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเพื่อนคนไทยด้วยกัน มันบ่งบอกถึงการให้ความรักความอบอุ่น ที่มีต่อกันนะครับเอาอะทำงานต่อน้อง
ขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านนะครับบ้านเมืองเรานะครับมันต้องการความรักความสามัคคีนะครับ อย่างน้อยๆผมก็คงเป็นแบบอย่างเล็กๆให้กับคนหลายๆคนที่ติดตาม ถึงการแบ่งปันการมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมมนุษย์เพื่อนร่วมสังคมนะครับ จากมาได้ใช้อีกครับสุดท้ายก็ได้รับโอกาสได้รับน้ำใจดีๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจพี่น้องครับผ่านมาอุบลราชธานีแวะมา เที่ยวร้านจอนนี่แซบนะครับสนใจเสื้อยืดผมสั่งได้ทางลิงก์ไลน์แอดผมได้เลยนะครับจัดส่งให้ท่านถึงบ้านหรืออาหารสินค้าออนไลน์ที่ภรรยาผมขายนะครับ มีทั้ง ปลาส้มแหนมซี่โครงหมูไส้กรอกอีสานสินค้าอื่นๆเยอะแยะมากมายสั่งได้ทางลิงก์ไลน์แอดของผมที่มีผู้ติดตามเป็นแสนกว่าหรือเพจที่มีผู้ติดตาม4 ล้านคนนะครับก็เป็นกำลังใจทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ